Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแบงค์ลิกกันอีกเช่นเคยนะแล้วที่ในเกม Douluo Dalu สัพพยุทธวิทยาจารย์โดยวันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์คาดการณ์กันให้ฟังนะว่าวันไหนที่ตู้ตัวละครจะเข้าและมันมีโอกาสเป็นตู้ถังเฉินไหมอ่ะแล้วก็ถ้าไม่ใช่ตู้ถังเฉินแล้วมันเป็นตู้อะไรเดี๋ยวผมจะมาพูดในคลิปนี้เลยโดยการคาดการณ์ของผมมีโอกาสเป็นไปได้อย่างมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูก PowerPay เติมถูกเติมไวปลอดภัยไร้ refund กันอย่างแน่นอนนะสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆเนี่ยก็ไปเติมกับ PowerPay สำหรับใครที่เติมกับ PowerPay ก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะก็จะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งทีนี้เราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าอันนี้ผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะเนื่องจากผมเพิ่งตื่นนอนตื่นนอนเมื่อกี้เลยแล้วก็มาอัดคลิปดังนั้นเนี่ยสมองมันยังเบลอๆอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโดยตู้กาชาตอนนี้เนี่ยเป็นเซียนเลื่อนเสียเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็มีแบบสอบถามมาว่าคุณอยากได้ตัวอะไรที่จะเข้ามาในตู้ต่อไปใช่ไหมในนั้นมันมีถังเฉินด้วยและหลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยคนกดเลือกถังเฉินกันหรือเปล่าและถังเฉินจะมาหรือไม่ผมขอตอบได้เลยนะว่าถังเฉินเนี่ยตัดออกไปเลยดังนั้นเนี่ยคุณเก็บตั๋วได้ยาวๆอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะว่าถังเฉินเนี่ยมาพร้อมกระดูกวิญญาณระดับ เอส พี ซึ่งคุณดูในตอนนี้คุณก็น่าจะรู้แล้วว่ากระดูกวิญญาณ เอส พี เนี่ยมันไม่มีอยู่ในเกมเลยเนี่ยอย่างเช่นกระดูกหูเลน่าที่คุณได้มาจากด่านหอคอยอะไรต่างๆเนี่ยมันยังเป็นกระดูกวิญญาณระดับ เอส เอส อาร์ ซึ่งต้องรออัปเดตมันถึงจะเปลี่ยนเป็นเขาจะลบกระดูกชิ้นนี้ออกไปแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกระดูก เอส พี มาให้เรานะดังนั้นเนี่ยถังเฉินจะมาใน patch นั้นต้องรออัปเดตดังนั้นเนี่ยสบายใจได้เลยว่า patch นี้ไม่มีตู้ละครถังเฉินอย่างแน่นอนแล้วก็ขอพูดไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ถังเฉินเป็นต้นไปไม่มีใน patch นี้แน่นอนทีนี้มันจะมีอยู่สองตัวละครนั่นก็คือเซอร์หลงแล้วก็ปีปิตงซึ่งมันเป็นได้ทั้งคู่เลยว่าจะเป็นเซอร์หลงที่จะเข้าในตู้ต่อไปและก็จะเป็นปีปิตงที่เข้าในตู้ต่อไปทีนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตู้ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นตู้ตัวละครอะไรซึ่งตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในวันที่แปดซึ่งวันที่ผมลงคลิปเนี่ยก็คือหกทับแปดถ้าใครเคยลองไปย้อนเช็คดูตู้เซียนเลื่อนเสียเนี่ยจะเข้าในวันที่หกเอ้ยไม่ดิวันที่ห้าทับสิบดังนั้นเนี่ยตอนนี้กำลังจะครบหนึ่งเดือนแล้วผมไม่รู้ว่าเขานับยังไงเขาจะนับวันที่สิบของทุกเดือนหรือเปล่าหรือเขาจะแบบครบสามสิบวันก็เอาเข้าถ้าเกิดว่าครบสามสิบวันเนี่ยมีโอกาสไปได้ว่าอ่ามันจะบอกว่าวันที่สิบเอ็ดนะครับผมตู้จะเข้าอะไรประมาณนี้แต่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าจะเป็นวันที่สิบอีกสองวันเราจะน่าจะได้รู้แน่นอนว่าจะเป็นตู้ตัวอะไรผมจะเปิดรูปให้ดูอ่ะมาแล้วนี่คือหน้าตาตู้ตัวละครปีปิตงซึ่งไม่มีของแถมและก็ตู้เสือหลงก็จะเป็นแบบนี้อ่ะเซอร์หลงจะมีของแถมดังนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าหลายๆคนอาจจะเลือกอะไรตอนนั้นเนี่ยผม live stream และได้ทำการโหวตว่าตู้เซอร์หลงกับตู้ปีปิตงทุกคนเลือกตู้อะไรปรากฏว่าเขาเลือกตู้ปีปิตงกันครับ <laughs> ทั้งทั้งที่ไม่มีของแถมนะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะเลือกตัวอะไร แต่สำหรับผมเนี่ยก็จะเอาทุกตู้อยู่แล้ว <laughs> และตู้ปีปิตงเนี่ยไม่ใช่ตู้ตัวละครที่กากเลย ซึ่งปีปิตงเนี่ยสามารถเอาไปเล่นสองควบคุมได้ดีอย่างมากเลย ดังนั้นเนี่ยหลายๆคนเขาก็จะเลือกปีปิตงไปเล่นกันเพื่อเล่นสองควบคุมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตู้เสือหลงเนี่ยก็ค่อนข้างดีเนื่องจากมีของแถม ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบคุณจะได้กระดูกวิญญาณ เอส เอส อาร์ ฟรีหนึ่งอันอย่างแน่นอน แล้วก็ได้ตัวละครที่สุ่มเสือหลงประมาณ rate สิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยผมไม่แน่ใจเลยนะครับผมผมขอโทษในคลิปนี้ด้วยว่าไม่รู้ว่าจะเป็นตู้อะไรทั้งสิ้น เนื่องจากตู้ปีปิตงกับตู้เสือหลงเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งคู่เลย แต่ผมขอเอียงให้เป็นตู้ปีปิตงก็แล้วกัน เนื่องจากเราเล่นเป็นเซิร์ฟใหม่ๆใช่ไหมมันเพิ่งแบบมาอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมีอ่าเซเลนเซียปีปิตงอะไรก่อนพวกตู้เลียงพวกตู้เก่าๆทีนี้มันก็คงจะเป็นตู้เสือหลงอะไรประมาณนี้ ส่วนเซิร์ฟที่เล่นหลังๆนะครับผมตั้งแต่เสือหลงเป็นต้นไปก็อาจจะแบบเสือหลงเข้าก่อนอ่าแล้วก็ตู้ต่อไปก็เป็นเซียนเล่นเซียนะครับผมที่จะมาขั้นประวอ่าระหว่างระหว่างเดือนน่ะอืมก็เป็นเซียนเล่นเซีย จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นถังเฉินแล้วก็จะเป็นปีปิตงอะไรประมาณนี้นะ เนื่องจากสองตู้นี้เนี่ยเป็นตู้เลียง ส่วนตู้สลงเป็นตู้กิจกรรม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นปีปิตงมากกว่า และการวิเคราะห์ผมก็มีเท่านี้แหละนะครับผมผมก็อยากถามท่านผู้ชมว่าตู้ระหว่างตู้ตัวละครเซอร์หลงกับปีปิตง ทุกคนคิดว่าตู้ตัวละครตัวไหนที่จะเข้าก่อนสำหรับผมเนี่ยคิดว่าเป็นปีปิตงอย่างแน่นอนอ่ะอันนี้อย่าอย่าเชื่อผมนะ เนื่องจากมันมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นไปได้ทั้งคู่เลย ใน patch นี้มีแค่สองตัวนี้เท่านั้น patch หน้าก็จะเป็นตู้ถังเฉินแล้ว ดังนั้นตราบใดที่ยังไม่มีการอัปเดตให้กระดูกวิญญาณหูเลน่าเป็นระดับ เอส พี คุณวางใจได้เลยว่าไม่มีตู้ตัวละครถังเฉินอยู่ใน patch นั้นอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye นะครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่ากู ไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวก